เลิกงานมาแล้วก็ไปเห็นแปลงสตรอเบอรี่ค่ะเจ้าพี่น้องสะออนค่ะงาม แปลงใหญ่แฮงของเพื่อนฉันนี่ล่ะ <laughs> มาเบิ่งแปลงกะของจ้ะพี่น้องมีสิบกว่าต้น นับแล้วนับอีกดูแลแล้ว <laughs> ดูแลอีก <laughs> อดใจบ่ไหวจ้ะทุกคนหาหาแนวกินส้มก่อน สี่หาหน่วยพ่อกอมแก้มจ้ะพี่น้องเอาเด็ดไป เออกำลังแดง บอกเลยว่าสตรอเบอรี่พันธุ์นี่คือหวานแฮงบ่มีความเปรี้ยวเลยจ้ะพี่คนทุกคน ถ้าเขาหมากใหญ่นี่โอ้ย หน่วยใหญ่ๆเป๊ะๆเลยจ้ะแต่อันนี้มันเป็นปีแรกที่สิเอาลงดินนะจ้ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะ ปกติแล้วฉันก็สิใส่กระถางปลูกเด้อค่ะนี่เห็นบ่ เอาลงดินปุ๊บเพิ่นก็แตกหมากแตกนี่ดีดีนะ ได้ซ้ำนี่ได้พอได้กินแจ่ว <laughs> อย่างน้อยฉันก็มีสตรอเบอรี่นำหมู่อยู่เด้ทุกคนค่ะนี่เห็นบ่ หญ้ายุงก็เริ่มเกิดแล้ว อันที่เห็นเป็นใบน่ะบ่แม่นหญ้าเด้เป็นตะไคร้เด้ทุกคน ฉันปลูกตะไคร้ฉันมีตะไคร้นำหมู่อยู่เด้ <laughs> ผัวบอกว่าเธอไปซื้อบักมากินโลดเธอสิมาปลูกเฮ็ดหยังว่าซั่นฮ้วยคนมักปลูกเนาะเออ อันที่เราปลูกรอบก่อนน่ะค่ะนี่เห็นบ่ เป็นอัน ขยายต้นอัน คะน้าจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นนั่น เป็นผักชีผักชีจีนนะคะ พี่น้องนี่เห็นบ่ กับผักชีลาว แปลงนี้คือมันถือกัน อากาศเย็นมาหัดเนาะจ้ะพี่น้อง เกือบบ่รอด อันนี้ก็เป็นนั่นโหระพาจ้ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นนั่น บักแตงกำลังขึ้นข้างเนาะเออนี่ ปีนี้ฉันมีซูกินี่นะจ้ะทุกคน <laughs> บักบวบฝรั่งมีสองพัน ที่ของแมวเหมียวก็เอาเจาะแอะแจ๊ะจั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะแต่ก็อยากปลูกอยากฝังนำหมู่เขาเจ้าเนาะ เออมาอยู่เมืองนอกปลูกใส่แต่กระถางพี่น้องปีนี้นี่เป็นปีแรกที่แมวเหมียวปลูกลงดินดินก็บ่ค่อยงามดอกค่ะบ่ค่อยบำรุงคือเพิ่นเนาะ เฮ็ดแต่งานแล้วก็บ่มีความรู้ปานใดกับการบำรุงดินคือหมู่เนาะจ้ะพี่น้อง แมวเหมียวได้มาเพราะเอาเจาะแอะแจ๊ะจ้ะพี่น้องก็มาทำการหนีบทำความสะอาดเนาะ เออ ผักทุกอย่างแม่แมวก็อยากปลูกเองเฮ็ดเองแต่ก็ล้างทำความสะอาดเองพอได้กินได้อยากจ้ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลายเด้อจ้ะปลูกหลายแม่แมวก็กินบ่ทันนะคะ เพราะว่าแม่แมวก็ ซื้อผักอ่าร้านค้าเขามานำเนาะจ้ะผักบางอย่างแม่แมวก็ปลูกบ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่าเนื้อที่มันบ่หลาย เอออันใดที่มันปลูกง่าย <laughs> เกิดง่ายเป็นผักบ้านนี่แม่แมวมักปลูกค่ะ <laughs> มันดูแลง่ายจ้ะทุกคน ตามสไตล์แม่แมวล่ะจ้ะพี่น้องค่ะคนมักปลูกมักฝัง เออถ้ามีที่ทางหลายกว่านี้ปลูกก็สิกินบ่ทันคือเก่าล่ะทุกคนค่ะ อืม เออ นี่เห็นบ่ ผักนางยางหญ้าก็กินกับแกล้มก็บ่กินหลายปานใดดอกทุกคน อืม แต่ถามว่ามักปลูกบ่มักปลูกแรงแรงจ้ะ ปีนี้ก็สิกลับไทยก็เลยบ่ค่อยเน้นหนักปานใด มาบ่พอ ฉันก็สิพาทุกคนมาถอนเบิ่ง อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะทุกคน เป็นพันธุ์แบบ อ่า สียาวๆ เป็นขาวๆทางในจ้ะพี่น้อง แม่แมวถอนไปหลายเติบแล้วเอาไปคั้นส้มยังกินบ่ทันเบิดอยู่ส้มผัก <laughs> ด้วยความที่เจ้าของมักส้มผักเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ต้นอ่อนๆกำลังพอกินนี่ ส่ำนี้ละเอาไปคั้นส้มนี่ พอลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนพี่น้องดำปิ้งก็ต้องเข้าเนาะ แม่เหมียวก็เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้ะทุกคนก็สิมีซอสเปรี้ยว เออ ซอสดำเปรี้ยว แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวหวานจ้ะพี่น้อง ได้เรียบร้อยแล้ว เออ มื้อนี้ก็สิถามความคิดเห็นเพื่อนๆจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดดีกับกุหลาบของแมวเหมียวนี่
ถามความคิดเห็นแหน่เด้อว่าควรสิเปลี่ยนกระถางบ่กระถางน้อย ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ เสียงน้องมาแล้ว พู้นน่ะ
หนูเอาให้น้องยัง หนูให้น้องเลือกเอายัง ไปแล้ว นิดหน่อย